ยินดีต้อนรับเข้าสู่จักรวาลแห่งความสุขค่ะ ตลอดเส้นทางที่เราคุยกันมา ตั้งแต่เรื่องความกล้าตัดสินใจ การไม่คาดหวัง การเข้าใจอารมณ์ จนถึงเรื่องการเงินและสุขภาพ ทั้งหมดนั้นเปรียบเสมือนการเตรียมเสบียงและอาวุธให้พร้อมสำหรับการเดินทาง แต่มีสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดสำคัญยิ่งกว่าทักษะใด ๆ นั่นคือ จุดยืน หรือ stance ของเราค่ะ ในโลกยุค สองพันยี่สิบหก ที่กระแสสังคมพัดแรงยิ่งกว่าพายุ เทรนด์ใหม่ๆ ผุดขึ้นทุกวินาที อัลกอริทึมพยายามป้อนสิ่งที่เขาอยากให้เราเป็นเข้าสู่สมองเราตลอดเวลา ถ้าเราไม่มีรากแก้วที่แข็งแรง เราจะปลิวไปตามลมได้ง่ายมาก วันนี้เราอาจจะเป็นคนนี้ พรุ่งนี้เราอาจจะพยายามเป็นคนนั้น จนสุดท้ายเราตื่นขึ้นมาแล้วจำไม่ได้ว่า ตัวตนจริง ๆ ของเราคือใคร การยืนหยัดในแบบของตัวเอง standing firm in your authenticity ไม่ใช่การก้าวร้าว ไม่ใช่การต่อต้านโลก แต่มันคือความสงบ มั่นคง และการเคารพในพิมพ์เขียวที่ธรรมชาติมอบให้มา ช่วงส่งท้ายนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อ แปด วิธีคิดให้ปี สองพันยี่สิบหก เป็นปีที่คุณยืนหยัดในแบบของตัวเอง เราจะมาตอกเสาเข็มทางใจ ให้คุณเป็นดั่งต้นไม้ใหญ่ที่ไม่โอนเอ็นไปตามพายุ และเติบโตอย่างงดงามในแบบฉบับของคุณเอง พร้อมไหมคะ ที่จะค้นพบและโอบกอดตัวตนที่แท้จริง ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มบทสุดท้ายของการเดินทางนี้ไปด้วยกันค่ะ วิธีคิดที่ หนึ่ง แยกแยะการเข้าพวกกับการเป็นส่วนหนึ่ง เรามักสับสนระหว่างสองคำนี้ค่ะ เราคิดว่าการทำตัวเหมือนคนอื่น แต่งตัวเหมือนเขา คิดเหมือนเขา คือการได้รับการยอมรับ เบรเน่ บราวน์ นักวิจัยชื่อดังเคยกล่าวไว้ว่า fitting in การพยายามเข้าพวก คือการที่คุณต้องเปลี่ยนตัวเอง บิดเบือนตัวตนเพื่อให้คนอื่นยอมรับ แต่ belonging การเป็นส่วนหนึ่ง คือการที่คนอื่นยอมรับคุณในแบบที่คุณเป็นจริง ๆ ปี สองพันยี่สิบหก นี้ เลิกพยายามเฉือนเนื้อตัวเองเพื่อให้ใส่รองเท้าแก้วของคนอื่นได้ค่ะ ถ้าที่ไหนที่คุณอยู่แล้วคุณต้องฝืน ต้องเหนื่อยที่จะสร้างภาพตลอดเวลา นั่นไม่ใช่ที่ของคุณค่ะ นั่นคือสัญญาณว่าคุณกำลัง fitting in จงกล้าที่จะเดินออกมา และตามหาที่ที่เขาเห็นคุณค่าของคุณจริง ๆ belonging การยืนหยัดในแบบของตัวเอง เริ่มต้นจากการเลิกพยายามเป็นจิ๊กซอว์ที่บิดเบี้ยว เพื่อยัดลงในภาพที่ไม่ใช่ของเรา วิธีคิดที่ สอง สร้างเข็มทิศค่านิยมของตัวเอง Define your core values คุณจะยืนหยัดไม่ได้เลย ถ้าคุณไม่รู้ว่าคุณยืนอยู่บนอะไร คนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตแบบลอยชาย คือใครว่าดีก็ว่าดีตาม ใครว่าชั่วก็ว่าชั่วตาม ไม่มีหลักยึดของตัวเอง ปีนี้ลองนั่งลงนิ่ง ๆ แล้วเขียนเข็มทิศค่านิยมหลัก สาม ข้อของคุณออกมาค่ะ อะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตคุณ อิสระ ความซื่อสัตย์ ครอบครัว ความคิดสร้างสรรค์ เมื่อคุณมีค่านิยมที่ชัดเจน มันจะทำหน้าที่เหมือนเข็มทิศ เวลาต้องตัดสินใจเรื่องยากๆ หรือเวลาใครมาชวนทำอะไรที่ขัดกับความรู้สึก คุณจะไม่ลังเลเลยที่จะปฏิเสธ เพราะคุณรู้ว่ามันขัดกับจุดยืนของคุณ คนที่ยืนหยัดได้มั่นคง คือคนที่มีรากฐานทางความคิดที่ชัดเจนค่ะ วิธีคิดที่ สาม กล้าที่จะถูกเกลียด The courage to be disliked นี่คือด่านที่ยากที่สุดแต่จำเป็นที่สุด เราถูกสอนให้เป็นเด็กดี ให้ทุกคนรัก แต่ความจริงของโลกคือ คุณไม่สามารถเป็นตัวเองอย่างแท้จริงได้ โดยที่ไม่ทำให้ใครขัดใจเลย การที่คุณลุกขึ้นมาทำตามความฝัน อาจจะขัดใจคนที่อยากให้คุณทำตามคำสั่ง การที่คุณปฏิเสธงานเลี้ยงรุ่น อาจจะขัดใจเพื่อนที่อยากให้คุณไป การที่คุณมีความสุขในแบบของคุณ อาจจะขัดใจคนที่กำลังอิจฉา ปี สองพันยี่สิบหก นี้ ยอมรับความจริงข้อนี้เถอะค่ะ การมีคนไม่ชอบหรือมีคนวิจารณ์ ไม่ใช่เรื่องเลวร้าย แต่มันคือหลักฐานว่าคุณกำลังมีจุดยืน มันคือราคาที่เราต้องจ่าย เพื่อแลกกับอิสรภาพในการเป็นตัวเอง ถ้าคนทั้งโลกชอบคุณ แปลว่าคุณอาจจะกำลังแสดงละครเก่งเกินไป จนไม่เหลือตัวตนจริง ๆ แล้วก็ได้ค่ะ วิธีคิดที่ สี่ ความแปลกของคุณคือลายเซ็น Embrace your weirdness ในโลกที่มี เอ ไอ ทำงานแทนมนุษย์ได้เกือบทุกอย่าง ความสมบูรณ์แบบหรือ perfection กลายเป็นเรื่องดาษดง แต่สิ่งที่มีค่าและหายากที่สุด กลับเป็นความไม่สมบูรณ์แบบและความแปลก หรือ quirks ของมนุษย์ค่ะ สิ่งที่คุณเคยอาย เสียงหัวเราะที่ดังเกินไป งานอดิเรกที่ดู nerd nerd รสนิยมการแต่งตัวที่หลุดโลก หรือความคิดมุมมองที่ประหลาด อย่าพยายามซ่อนมันค่ะ ปี สองพันยี่สิบหก จงขัดเกลาความแปลกนั้นให้เงางาม เพราะนั่นคือ superpower ของคุณ มันคือสิ่งที่ทำให้คุณเป็น original ที่ไม่มีใครเลียนแบบได้ จงยืนหยัดในความแตกต่าง เพราะดอกไม้ป่าที่บานผิดที่ผิดทาง บางครั้งก็น่าจดจำกว่าดอกกุหลาบในแจกันหรูเสียอีกค่ะ วิธีคิดที่ ห้า เลิกขออนุญาตใช้ชีวิต Stop asking for permission เรามักติดนิสัยเด็กดีที่ต้องรอให้ผู้ใหญ่อนุญาตก่อนถึงจะทำอะไรได้ จะลาออกก็รอคนเห็นด้วย จะไปเที่ยวก็รอคนอนุมัติ จะเริ่มธุรกิจก็รอคนการันตี ปีนี้คุณโตแล้วค่ะ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม คุณคือ ซี อี โอ ของบริษัทที่ชื่อว่าชีวิตฉันจำกัด คุณถือหุ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และมีอำนาจตัดสินใจสูงสุด เลิกเดินถือใบคำร้องไปให้คนรอบข้างเซ็นอนุมัติ ถ้าคุณพิจารณาดีแล้วว่ามันถูกต้องและไม่เบียดเบียนใคร ลงมือทำเลยค่ะ ยืนหยัดในการตัดสินใจของตัวเอง อำนาจในการอนุญาตอยู่ในมือคุณมาตลอด เพียงแต่คุณไม่เคยหยิบมันมาใช้ วิธีคิดที่ หก เชื่อสัญชาตญาณมากกว่าเสียงโฆษณา Trust your gut before the advertisements ปี สองพันยี่สิบหก โลกจะเสียงดังขึ้นอีกค่ะ เสียงโฆษณา เสียงอินฟลูเอนเซอร์ เสียงกูรูที่บอกว่าต้องทำแบบนี้ถึงจะรวย ต้องกินแบบนี้ถึงจะสวย ข้อมูลมหาศาลถาโถมเข้ามาจนเสียงเล็กๆ ในใจเรา intuition ถูกกลบจนมิด การยืนหยัดในแบบของตัวเองคือการฝึกหรี่เสียงโลกและเร่งเสียงใจ ก่อนจะเชื่อใคร ลองหยุดแล้วถามความรู้สึกตัวเองลึกๆ ไอ้นี่มันใช่สำหรับเราจริงๆหรอ เรารู้สึกยังไงกับเรื่องนี้กันแน่ สัญชาตญาณคือฐานข้อมูลประสบการณ์ที่คุณสะสมมาทั้งชีวิต มันฉลาดกว่าที่คุณคิด ปีนี้ฝึกเชื่อใจตัวเองให้มากขึ้น ถ้าอะไรที่มันทำแม่งๆ ให้ถอย ถ้าอะไรที่มันคลิกให้ลุย เชื่อเถอะค่ะว่าไม่มีใครรู้จักชีวิตคุณดีไปกว่าตัวคุณเอง วิธีคิดที่ เจ็ด เป็นต้นไผ่ไม่ใช่ต้นโอ๊ก Be flexible yet firm การยืนหยัดไม่ได้แปลว่าต้องแข็งทื่อจนหักไม่ได้นะคะ หลายคนเข้าใจผิดว่าการมีจุดยืนคือการหัวชนฝา ไม่ฟังใคร ไม่ปรับตัว นั่นเรียกว่าดื้อรั้นค่ะ stubbornness การยืนหยัดที่ยั่งยืนต้องเหมือนต้นไผ่ที่มีรากอย่างลึก ยึดดินแน่น คือมีจุดยืนหรือค่านิยมที่มั่นคง แต่ลำต้นมีความยืดหยุ่น ไหวไปตามลมพายุได้ คือปรับตัวตามสถานการณ์ หรือรับฟังความเห็นต่าง และเมื่อพายุสงบ ต้นไผ่ก็จะดีดตัวกลับมายืนตระหง่านในจุดเดิมได้เสมอ ปี สองพันยี่สิบหก นี้ จงอ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอ จงปรับตัวแต่ไม่เปลี่ยนจุดยืน จงรับฟังแต่ไม่สูญเสียความเป็นตัวเอง วิธีคิดที่ เจ็ด ภูมิใจในรอยแผลเป็น Own your story สุดท้ายสิ่งที่ทำให้เราไม่กล้ายืนหยัดคือความอับอายในอดีต เราอยากลบความล้มเหลว ลบความผิดพลาด ลบความเจ็บปวดออกไปจากประวัติชีวิต เราอยากโชว์แต่ด้านที่สวยหรู แต่เชื่อไหมคะว่า คนที่ยืนหยัดได้สง่างามที่สุด คือคนที่กล้าพูดว่า ใช่ ฉันเคยล้ม ฉันเคยพลาด ฉันเคยพัง และนั่นคือสิ่งที่สร้างฉันให้เป็นฉันในวันนี้ ปี สองพันยี่สิบหก นี้เลิกซ่อนบาดแผลค่ะ จงโอบกอดทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นในชีวิต ทั้งสุขและทุกข์ เพราะมันคือบทละครที่มีเพียงเรื่องเดียวในโลก เมื่อคุณยอมรับอดีตได้ทุกมิติ จะไม่มีใครเอามันมาทำร้ายคุณได้อีก และเมื่อนั้นคุณจะยืนหยัดได้อย่างเต็มภาคภูมิ บนยอดเขาแห่งประสบการณ์ของคุณเอง บทสรุป แด่ดอกไม้ที่บานในแบบของตัวเอง เพื่อนๆ คะ ตลอดซีรีส์ต้อนรับปี สองพันยี่สิบหก นี้ เราคุยกันมาหลายเรื่องมากค่ะ แต่แก่นสารทั้งหมดขมวดปมอยู่ที่เรื่องนี้เรื่องเดียวค่ะ คือจงเป็นตัวของตัวเอง เพราะคนอื่นมีคนเป็นไปหมดแล้ว ออสการ์ไวลด์ ปี สองพันยี่สิบหก นี้ โลกจะหมุนเร็วขึ้น เทรนด์จะเปลี่ยนไวขึ้น แต่ขอให้ใจของคุณมั่นคงดั่งภูเขา อย่าให้ใครมาบอกว่าคุณต้องเป็นใคร อย่าให้สังคมมากำหนดว่าความสุขของคุณหน้าตาแบบไหน จงใช้ชีวิตในแบบที่มองย้อนกลับมา คุณจะยิ้มและขอบคุณตัวเอง จงกล้าหาญที่จะแตกต่าง จงงดงามในแบบที่คุณเป็น ขอให้ปี สองพันยี่สิบหก นี้ เป็นปีที่คุณค้นพบตัวเอง รักตัวเอง และยืนหยัดเพื่อตัวเองได้อย่างภาคภูมิใจที่สุด ขอบคุณที่ร่วมเดินทางมาด้วยกันในจักรวาลแห่งความสุข ขอให้มีความสุขกับการใช้ชีวิตในแบบของคุณนะคะ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ